สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้เรามาฮอดพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยตั้งนั่งร้าน เอ้ยตั้งเวทีแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงเช้าครับ เราเริ่มตั้ง8 โมง ค่อยๆตั้งค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ป๊าดมื้อนี้งานใหญ่ครับพี่น้อง เนี่ย วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ปะทะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ปะทะรำวงชาวบ้านครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งเวทีไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้บรรยากาศดีครับ ตอนเช้า บ่ทันมีแดด ก็ อากาศเย็นๆครับ มื้อนี้เล่นสอดแจ้งครับ มื้อนี้เราอยู่ไสครับ
มื้อนี้เราอยู่ขอนแก่นครับ อยู่แวงน้อย
โอ้บ่แม่นคนละงาน
เด้ โอ้
อันนั้นวงหนึ่งบ่
มื้อนี้บ่ วงหนึ่งก็อยู่พู้นล่ะอยู่สุรินทร์พู้นเลย มื้อนี้เราอยู่ไสบุเนี่ย เบิ่งก่อน สระน้ำหนองกระดี อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี
นี่ครับ
ไหน
นั่นแหล้วเบิ่ง
เอ้าบ่เบิ่งบ่ได้เดะ
<coughs> แม่น
ไปลอกการบ้านเด้อ
มื้อนี้เพิ่นว่าปะทะเดะมื้อนี้ งานปะทะเดะ
พากำลังมงครับ
แม่นปะทะกับรำวง มื้ออื่นระเบียบวาทะศิลป์ ฮะ
นี่ระเบียบจ้ะ
แม่นมื้ออื่นระเบียบ
บรรยากาศดีดีมากๆเลย
ขนาดเทิงรถบัสยังเย็นนะ บ่ร้อน ปกติ ถ้าดับเครื่องแล้วรถบัสนอนบ่ได้เดะร้อนบัก
ผมไปนอนอยู่ข้างสระน้ำพู้น
เย็นบ่ มันมีหม้องผูกอู่บ่
บ่บ่มีดอก
ติเบิดแล้วติ
ปูสาดนอนแล้วโอ้ดีหลาย ลมใจเซ
โอ้ผูกอู่บ่ได้ผูกสาดนอน
แม่น เข้าใจบ่เข้าใจจะบ่
พอใจแล้ว
เอาละครับพี่น้อง
ป๊าดงานใหญ่เติบเดะ
สถานที่กว้าง อยู่นี่ครับพี่น้องอยู่
มื้อนี้คาดว่าลง เวทีได้เต็มรูปแบบครับ 100%
โอ้ยกลางได้สองเที่ยวไปแล้ว เหี้ย
<laughs> ยาว
เอาไปบาทเนี่ยสถานที่
ได้อีกเวทีหนึ่งพู้นแหล้วเนาะ สองเวทีติดกันเลย
แม่น
เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในงานครับ ร้านค้าก็เริ่มทยอยเข้ามา ตั้งร้านแล้ว
แล้วจากนี้เราก็สิเข้ากลับกรุงเทพ ไปสาธุประดิษฐ์
อ๋อ
สะพานแขวนเขตสาธุประดิษฐ์กทม.
อันนี้งานหยังเกาะ
มื้ออื่น บอสโจก็สิมานำงานลอยกระทงซี้น่ะ
อ๋อ อันนี้ก็งานลอยกระทงอะเนาะ
แม่นบอสโจก็สิมามื้ออื่นน่ะ
มื้ออื่นบอสมาติ
แม่น
โอ้ คือคิดหนักแท้ <laughs>
เอาขึ้นร้องเพลงพร้อมเด้
โอ้ ข้อยต้อง
อีหลี
เฮ็ดโชว์ดีดีแล้ว
แม่นน่าร้องเพลงจบไปซื่อ คิดว่า
เอ้า เลาคือบ่ร้องเพลง อั่น สายเลือดนักสู้
ฮะ โอ้ย แล้วสิให้ร้องใส่หยัง
ร้องใส่ดนตรีตั่วเนาะ
ดนตรีไปนำเลาได้บ่ล่ะ
เอาติ
ร้องเพลงได้เดะแต่ว่าดนตรีไปนำเลาได้บ่
เอาก็ ห่าส่งโน้ตให้ติ <laughs>
ผมก็สิเก่งโพดแก่ผู้เดียวเด้ เดี๋ยวมา
นี่ครับโรงทาน โอ้ บ่แม่น อั่น เพิ่นขายติ หรือครัววะ
สงสารนี่ล่ะ
โอ้ น้ำพุติน่ะ
น้ำประปา
โอ้ น้ำประปาหยังสิมา อยู่ในคลอง ในอั่นเนาะ สระ นี่ครับแม่ครัว เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นว่า กินฟรีบ่ <coughs> กินฟรีบ่ <coughs> ป๊าด สูงแท้นะ
นะลอยกระทง ครับ ตามที่เพิ่นได้ว่าไว้ครับ ลอยกระทงผู้เดียวมันบ่ตายดอกครับเพิ่นมาลอยข้างงูจงอาง
อิหยังเกาะ ลอยข้างคนอยู่กลาง
ฮะ ลอยกระทงผู้เดียวมันบ่ตายดอกเพิ่นมาลอยอยู่ข้างงูจงอาง
เออ ลอยข้างงูจงอาง ตายเดะ ตกน้ำอะ
เออ
ตกบ่
นั่นล่ะโอ้ งานลอยกระทงครับพี่น้อง
แม่ม ผู้ใดมาลอยไว้เนาะกระทงน่ะ ยกจั่งใดสิยกขึ้น
เพิ่นเฮ็ดบันไดสูงแท้วะ
โอ้ย
<chuckles> นี่ล่ะลอยกระทง นี่อะไร
น้ำพุ พุ่งขึ้นสูงแท้
บรรยากาศดีดีเฮาครับ มักแฮงครับ อันนี้น่าสิเป็นเทศบาลเพิ่นบ่ล่ะที่นี่ไอ้แม่นนี่เนาะเทศบาล
จั่งหวะ
สถานีกว้างขวางครับโอ้ แต่มันตั้งเป็นสถานที่ คนเป็นเกือบล้านครับ คักกว่าสนามบอลน่ะ คุณเมรับที่สุดว่ะ
สนามกอล์ฟพู้นล่ะ
ยาวมาหาตั้งนานเลยนะโอ้
สนามกอล์ฟพู้นล่ะนี่
ครับประมาณนี้ครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับครับ เอาเบิ่งเลยเจ็บ
ฮะ เบิ่งอิหยัง
เบิ่งกันไทบ้านเป็นมาลักสิบเอ็ด
ไทบ้านใด
โอ้แต่ผมซื้อน้ำไว้ผมนั่นเนาะ
ที่จริงเพิ่นสิตั้งแล้วตั้ง เพิ่นสิตั้งตั้งแต่6 โมงนะครับ เพราะว่ารถเวทีก็มา6 โมงแล้ว แต่ เกิดเหตุสุดวิสัยครับ รถนั่งร้านหลงทาง <laughs> รถนั่งร้านหลงทางก็เลยได้รอกันครับ รถนั่งร้านเพิ่งมาฮอดหว่าง8 โมงกว่าๆ ก็เลยได้ตั้งตอน8 โมงนะ8 โมงกว่าๆนั่นล่ะ ที่จริงสิได้ตั้ง เวทีแต่6 โมงเช้าแล้วครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆครับพี่น้องครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มื้อนี้ปะทะกับรำวงชาวบ้าน เป็นจั่งใดอย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ